โอดโทำมาด้เหรอฮนงน้าอะเรนามิชาเขก่าเอเก่อยังเอพูจเลยเธอกจะจอ่ังทำมาด้เหรอเออกาออ่ะตอนอะไรักสกีฮอลนายยรก็เสียอม่เหรอน่ากันงเอมามาล้นก็มาสินงาหลเรน่ออีเนี่ยานี่ยาแล้วลอง่ยเก็หอนี่เออเช้าเลยยางไม่ด้เหรอเกดองทำมาดเบอถูทดเหรอเอกลับไมาอยู่กนนี่ มิใช่เดี๋ยวอังเล่าจะทักกันอีหมาเดี๋ยว咯，กันอีหมาให้，กันไม่จ๊ะเนี่ยหลานตาล้ากว่าเนี่ยตาล้าน่าขอบพจน์เนี่ยอยู่เนี่ย，ไอเช้ามาบ้านหลานตาล้อพี่พักขันเจ้าเออเล่นเดี๋ยว咯，พี่พักขันเจ้ากันมิใช่เดี๋ยวอังเล่าจะทักกัน咯，กันอีเล่าเช้าเนี่ยวันเย็นเสร็จจ้าเนี่ยเดี๋ยวอังเล่าจะทักกัน咯，กันอีเล่าเช้าเนี่ย ก็อะปั๊มน้ำมาอก็ยังอาเด่ก็ปั๊มน้ำมาก็เดืขางก็ยังอาห่ต่อพรจะเจอแม่ล่ะบ้าปัดตึอบ้าปัดตึอครับบ้าปัดตือหน่าบ้าปัดตืออะไรบ้าเซเว่นเว่ยี่ก็ยังอเด้ฮเซเวนก็นี้ล่ะก็ต่อไปจะเจอแม่ล่ะอยู่เย็นัันนี้สะดวกสบายแม่ล่มีโรงเรียนจีนด้วยโรงเรียนจี๋ก็เตยังอาเดแฮ่ลองโรงเรียนจีน น่ก็น่ร้านถูเรีขนซ้ายพอนั่ร้านถุเียน咧，看ขวาพอนั่นอู่ซ่อรถละ咯，รถลิลลาสตูลวก็ยัง阿的咯，นั่นกัเดือวขวานะ่นก็เดอน่ย，้ยงากรสเนี่ยเก็เดอน่ดลไปอยู่จีนาก็ยัง阿าลนะ อามาคนาภาษาคกีลีย j i ม่คินาวกเจ้าลีดัเาข้าภาษาคไม่คินจกลดยเม่ดลกชมมาดีนี่นะคะมาถึงแล้วนะคะนี้หนามีโคจรแล้วมีชาแดอแล้จังกัลอุานเจลยลกาสอากืหมยาเลยละ sa gu mo nya le ga a ti to le nya me de lo ga a mi za ho ga ya le ga ma ho ni ga la khoe ho jang le lo mi za i chu yo je na gà, chú chú ni ga ma ma e yo je na ni yo jang a ji ne ma lo ga a be hu pho je ga nga le na yo je na sa du sa bai nga de lo ga do phe zo zo ni หน้าร้านถูกดีคิดหนีเรามือเหรออยู่เจนาเนี้ปั้มน้ํามาหอนี้ก็ยาแล้วเหรอหน้าแห่แล้วถิบยอนเนี้ยแล้วโรเรียนจีหอนี้ก็ดอกแพยังอาเหรอก็แบหูลก็โรเรจีก็ยังอ่ะนะก็เธอพอเจนะของพอเจเธอก็เอาเนี้ยชอจบยอนยีละถาแล้วเหรอเจนานี้ก็ยังอาก็อนักของพอเจก็มาละคนาบาอ่เกี่ยวสไตล์พอเจเหรออเภอฝาพอเจ ấy chế mà phải chơi ít không à thế lo, à cả, à phải chơi cả đấy không ai nạp à, lăn à lăn lù à lại lo, cả, lăn cà phê phải chơi lo, tôi phải chơi, phải lê đồ nhà lại đa, bà ở trò, ở thế bà ở trò phải chơi lo, đồ nhà lại lo ờ gió yên gà đi hai. A hè hè cái nè dùm. A sau sẵn cháy nè lè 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 gà. Ung chóng lè nè mè đè lè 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 nhà mẹ lè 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 lo lè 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 lo lè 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 lo งนไอชอเลนเน้นอเนลียมา,ยา,า,ยา,ายมดกาอย่ทนมจอะลูกค้าก็นีเออฮอลลมมินาน,นาจินีฮอลลมก็อัเบลก็อนีเออจอจีทมเอเบูเดอจอจีทม nó không phải chứ lo cả do diễn chú chủ là bài hồi ní do diễn lo nó không phải chứ hồi ở chủ ở lo gò lo hoặc cả đỡ anh vừa chỉ là cả sạch đùa bay ngã lo ใครสนใจก็มาดูได้เลยนะคะที่ดีแม่จางค่ะนี่นะคะสร้างบ้านอยู่ได้สบายนะคะไม่แออัดเลยเนี่ยมีคนมาสร้างบ้านแถวนี้เยอะแยะไปหมดเลยถ้าก็น,นี้ยอออูชิเอโจล่างอัลสะดวกสบายนะคะข,ข้างหน้าก็มี ร้านเซเว่นแล้วก็มีร้านถูด,ดีมีปั๊มน้ำมนันแล้วก็มีคลินิกมีอูอ่ซ่อมรถมีทุกอย่างนะคะสะดวกสบายนี่นะคะใครสนใจก็ทักแช่นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะใส่เบอร์แล้วก็จะใส่ข้อมูลให้นะคะ มีใครสนใจก็ติดต่ออ,อมาทานแชทหรือว่าออคอมเมต์มาใต้คลิปก็ได้นะคะข้างหน้านี้มีโคจรแล้วนะคะ เดกมาก็มาคอนี้ยอยเยียงอะลก็หลับกนก็มาหนนี้จะอันถังอะลเดอันถังอะเดีก่เดก็มาก็เดอันถังอะนะอีจู่มาแอลน้ำไฟทุยานเนี่ยแล้วก็ฉนูนก็โอฟินนะคะ cái photo đuôi, các mà đỏ phe lo, các mà đỏ phe trớ trớ nghe, ba phật anh nóc hoa qua lo, ba nóc không qua, anh đang khóc khóc ở đây na, ba lười chăng <laughs> mồ lăng anh lo, khu khang đây na, ba j khang lo, má yêu ฝักท้อละอ๋อผักเจดงอ่ะมึงอาัอเจแล้วมึงอาอจีนีแล้วมึงอาเดมิชาแล้วมึงเล้งเดแต่เดาแม่แล้เดบานยุทธิยุทธิบาสติคังแล้วเอมิชาจังละอ่มายานาลมิชาจังละมายานาอ่าอุงาอุงข้าจะหเนิ้อยกข้ามาจานาวอาาแมล่อค่อมีเน Yu ra cho ra thêm mà bé na À Yu ra cho ra thêm mà bé na À xa đê lô Ờ khu mi nè mi chả na À bé mà bé lòng nha dê mi nè lô Già dê lòng nha lê nha nè ơ cho lòng lê nha Mi chả na Mà bé lòng nha mi Ai dạ mà nư thả na Ai dạ mà nư dòng thả na အာ uh, ad ane, ad ad uh, wa, းဒီကြဲမကြညာလောအတိဟာမဒ ाने အချအ uh တော်ပဲနေသာနေအတိဟာမတာဒုနေအချာသာရှာနေသာနာအားဇာလောဇာညွာဇာဖူးရှုပိုမီနေဇာနေဘီပိုချဲနေဇာနေဘီဥမ်ချဲဟောနီယောလောလောဇာဘီဥမ်ချဲဟောနီဂိုညာမဲလောအဲဟောနီမိချာနာအားယောဂျောနာဟလိုမဲရာယောဂျောနာဟလိုမချာလာမီနေဟုယောယဲဇာလံငယ် อาชนเนอจีแล้วยเยหลังอาชนเนอจีแล้วอนอเอหมาเนูอลังเอ้หนหัวมายาแล้วเออลชาลาฮูหลูชาลาเม่แล้วขึมาเนอมู่ซามือซางนอหนูเจ้แล้วม่ามู่ซางนอหนูจี้เออพีชาวนั้นเมือวานอีน้นจีม่แล้วม่ใาจรถทานนั้นจีโตจีเออแล้วมาบนล อามิชาจืรทานมีชาจ้อทานนะเผยอยบ่อยเจออมเงือเลยเอออดีหาเงินบาทานาคาปิยานีอะดีหาเงินบาทอ่อยู่ยัวออออลอุโปจาแต่ม่ลอดีหาเงบาเธอทีเนี่ทานาคันจิเนี่ยมาปิยานี่หลายลุยมีเนี่ยเออมีชาร์อุน่ะ一看โจเลยมาเอ๋อเออเนืดูยดอ่อุ้ป้มาเอ๋อ

เนาะงัจ้ก็ถอะก็มลงงเอาละก็มมอก็ยังเอาเดละยนั้นนี่กองจ้ซาดลอเออ้อมาแล้เทมานเจนี้หหคยมลลนมอ่านเจนี้ทีเจมัเอาลอากมอยหอดละนมาเอมี 哎喲見到牛你沒茶一二通道嘛哎一組嘛媽媽沒了你站嘛有見到牛呃將阿吉內嘛的了